โอ้ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังพายเรือนะครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ดอนขามนะครับผม ดอนขามสกลนครนะครับ นู่นทุกคนบรรยากาศ สวยมากเลยทุกคน ว้าว เป็นแม่น้ำหนองหานนะครับ ดอนขามสกลนคร นี่ ตอนนี้ เอ้ยเดี๋ยวทำไมเรือมัน ทำไมเรือมันค่อยๆขยับว้าย นู่นนะครับ ฝั่งนู้นก็สวยเหมือนกันนะครับ ทุกคนนู่น เป็นเหมือนเกาะนะครับ มีต้นไม้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมเปลี่ยนฝั่งก่อน เปลี่ยนไงล่ะทีนี้ อึ๊บ แบบนี้ได้ไหมอุ้ย แย่แล้วไง แย่แล้วทุกคน เออเออ อุ้ย ทุกคนครับ โอ้ยเหมือนตอนนี้ เรือมันโยกเยกนะครับ โอ้ลึกมากเลยทุกคน แต่ ละเลยนี่ นี่นะครับทุกคนอุ้ย ไปแล้วไปแล้ว ว้ายตำตำตำนี่นะครับทุกคน พายเรือฉบับผมเอง บรรยากาศก็สวยงามมากเลยนะครับผมใครจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับที่อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมมันมีฟองอะ เฮ้ยทำไมมันมีฟองอะทุกคน มันเกิดจากอะไรทำไมมันมีฟองโอ้ผมเริ่มผมเริ่มกลัวแล้วเออเออ ไปทุกคนใครจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับที่ดอนขามสกลนครนะครับบรรยากาศก็ดีมากเลยนะครับก็มีเรือให้ พายก็ได้นะครับผมก็จะติดมอเตอร์เองก็ได้นะครับที่ดอนขามสกลนครนะครับนี่ครับบรรยากาศ สวยงามมากเลยว้าว